สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับเราก็จะมา เพิ่มฮาร์ดดิสก์นะครับให้กับคอมพิวเตอร์นะครับวันนี้ ผมซื้อฮาร์ดดิสก์มาแล้วนะครับแล้วก็ ตัวแปลงฮาร์ดดิสก์นะครับตัวนี้เป็นแปลงจาก PCI นะครับเป็น M.2 นะครับ แล้วก็ฮาร์ดดิสก์วันนี้ผมก็จะใช้เป็นฮาร์ดดิสก์ M.2 นะครับ แบบ NVMe นะครับตัวนี้นะครับของยี่ห้อ Hikvision นะครับหนึ่งเทราไบต์นะครับ เพื่อเพิ่มความจุนะครับแล้วก็ความเร็วนะครับในส่วนของคอมพิวเตอร์ของผมเครื่องนี้นะครับตัวนี้นะครับ อ่า ซึ่งมันมีพื้นที่จำกัดนะครับที่ใส่ฮาร์ดดิสก์ได้น้อยนะครับฮาร์ดดิสก์แบบ สามจุดศูนย์ นะครับมันเต็มนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ฮาร์ดดิสก์แบบ M.2 เข้าไปนะเพื่อความเร็วในการทำงานนะครับแล้วก็ข้อมูลที่เพิ่มขึ้นนะครับหนึ่งเทราไบต์นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับว่า วิธีการใส่ใส่ประมาณไหนนะครับเผื่อเพื่อนๆนะครับจะนำไปเพิ่มฮาร์ดดิสก์ให้กับคอมพิวเตอร์ที่บ้านของตัวเองนะครับ อ่าตัวนี้เป็น M.2 แบบ NVMe นะครับตัวนี้มันจะเร็วกว่านะถ้า M.2 ธรรมดามันจะไม่เร็วนะครับตัวนี้ NVMe มันจะเร็วกว่านะครับอ่านได้ สามพัน สามพันห้าร้อย เมกะไบต์ ต่อวินาทีนะครับเขียนอยู่ที่ สองพันห้าร้อย เมกะไบต์ต่อวินาทีอ่าอยู่ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับวิธีการใส่นะครับจะใส่ประมาณไหนนะครับ อันดับแรกเราก็จะมาแกะไอตัว อะแดปเตอร์ก่อนนะครับอะแดปเตอร์แปลงนะครับ ผมใช้ยี่ห้อ Ugreen นี้นะครับ PCI Express Gen สี่ นะครับ คูณ สิบหก to M.two Express Card นะครับ ไม่รู้ว่าจะรองรับ M.2 แบบรุ่นใหม่นี้ไหมนะครับเดี๋ยวจะต้องมาทดสอบกันดูไปพร้อมๆกันนะครับตัวนี้ก็จะเป็นฮาร์ดดิสก์นะครับแบบ M.2 นะครับ จะเป็นแบบนี้ลักษณะเล็กๆนะครับ นี่ ฮาร์ดดิสก์จะเล็กประมาณนี้นะครับ โอเคมีประมาณนี้นะครับ เขามีน็อตแถมมาให้ด้วยนะครับ มีน็อตแถมมาให้ด้วยนะครับ โอเค แล้วก็มีไขควงจิ๋วแถมมาด้วยนะครับโอ้ค่อนข้างดีเลยครับ ตัวนี้ก็แผ่นระบายแผ่นซิงค์ระบายความร้อนนะครับตัวนี้ก็เป็นซิลิโคนเอาไว้ติดนะครับระบายความร้อนนะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็ใช้เป็นน็อต M.2 นะครับ M.2 ที่แถมมาให้นะครับขันด้านล่างนะครับไขด้านล่าง โอเค โอเคครับยึดแน่นแล้วนะครับ โอเค ก็ จะได้ลักษณะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราติด heatsink ไปด้วยนะครับ heatsink ระบายความร้อนตรงนี้นะครับ heatsink ระบายความร้อนนะครับ ลองวัดดูนะครับ วัดดูก่อน ความหนาประมาณ เราใช้ตัวบนดีกว่าตัวบางครับตัวบางดีกว่านะครับติด ตัวบาง โอเค เสร็จแล้วก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะครับนี่ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเสียบใส่คอมพิวเตอร์กันเลยนะครับ ตอนนี้นะครับเครื่องคอมพิวเตอร์ผมก็จะมีพอร์ต PCI อยู่สองสล็อตนะครับที่เป็นสีน้ำเงินแล้วก็สีดำตรงนี้นะครับ สีน้ำเงินนี้จะเป็นพอร์ตสล็อตที่หนึ่งนะครับสีดำนี้จะเป็นพอร์ตสล็อตที่สองนะครับเดี๋ยวผมจะใส่ลงไปในพอร์ตสล็อตที่หนึ่งนะครับที่เป็นสีน้ำเงินนี้นะครับ โอเคครับก็จะมีประมาณนี้มันเหลือเหลืออีกหนึ่งสล็อตนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดยังไงถ้าตัวหนึ่งเทราไบต์นี่เต็มนะเดี๋ยวผมก็จะซื้อมาใส่ตัวนี้อีกหนึ่งเทราไบต์นะครับ ได้เพิ่มความจุไปนะครับ ใส่ลงไปตรงๆนะครับแล้วก็กดลงนะครับ ไม่ยากครับเหมือนใส่ตลับวิดีโอเกมนะเหมือนตลับวิดีโอเกมสมัยก่อนๆนะตัวนี้ โอเคก็ได้แล้ว ตัวนี้ก็น่าจะอยู่แล้วนะครับโอเคก็ ใช้ได้แล้วนะครับเดี๋ยวเรามาเปิดเครื่องดูนะครับเดี๋ยวปิดฝาก่อนนะครับ ปิดฝาแล้วก็ อย่างนี้ อย่างนี้ โอเค โอเค เครื่องผมมันปิดไม่ยากนะครับมันเป็นแบบ Optiplex นะครับเป็นเครื่องจิ๋วนะครับเครื่องจิ๋วแต่ว่าข้างในนะผมแต่ง แต่งอย่างดีเลยนะครับ จัด อ่าแรม แรมเพิ่มเข้าไปนะเพิ่มแรมเข้าไปแล้วก็ตอนนี้เพิ่มฮาร์ดดิสก์เข้าไปนะครับ ก็ถือว่าแรงอยู่นะครับพวกซิลิโคนพวกอะไรพวกระบายความร้อนก็ดีเยี่ยมนะครับตัวนี้ ใช้ทนอยู่นะครับ เดี๋ยวมาเปิดคอมกันครับ
The Bluetooth device is ready to pair.
โอเคครับแต่ยังว่ายังไม่เจอนะครับ เดี๋ยวผมจะไปเพิ่ม partition เข้ามานะครับ น่าจะเห็นนะครับ คลิกขวาที่ My Computer นะครับ แล้วก็ Manage นะครับ มาที่ Storage นะครับ ตรง Disk Manager นะครับ ตรงนี้นะครับ โอเคนะครับ อันนี้เขาก็ตรวจพบเจอฮาร์ดดิสก์เจอแล้วนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูใกล้ๆ จากนั้นนะครับเราก็เลือก แพลตฟอร์มนะครับ เป็นแบบไหนนะครับ เอ็ม บี อาร์ หรือ จี พี ที นะครับ ในคลิปนี้นะผมจะเลือกเป็นแบบ เอ็ม บี อาร์ นะครับ เอ็ม บี อาร์ นะครับ ด้านบนนะครับ คลิกโอเคนะครับ นี่นะครับ แล้วก็เจอดิสก์ลูกนี้แล้วนะครับ แล้วก็คลิกขวาครับ คลิกเป็น New Simple Volume นะครับ คลิกเข้าไป แล้วก็กด next ครับ แล้วก็กด next ไปเลยนะครับหนึ่งเทราไบต์นะครับ ก็ได C ได D แล้วก็ได E อ่า ตัวนี้ผมตั้งเป็นได E เหมือนเดิมนะครับ ได E นะครับ แล้วก็ก็กด next ครับ แล้วก็ชื่อตรงนี้นะครับ ให้มาเปลี่ยน เปลี่ยนเป็นอะไรก็ได้นะ ผมจะใช้เป็นคำว่า อ่า ไดนะครับ D นะ D R I V E อ่า D R I V E นะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็กด next ครับ แล้วก็กด finish นะครับ โอเค ไดก็จะไปแล้วนะครับ มาแล้วนะครับ นี่โชว์ได้เลยนะครับ นี่เจอแล้ว แล้วก็บาร์ออก ดูที่มาคอมพิวเตอร์ อ่า เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ใช้ E เข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นการ์ดแบบ เอ็ม ดอท ทู นะครับ ตัวใหม่นะครับ เดี๋ยวผมจะย้ายข้อมูลจากได C นะครับ มาใส่ได E นะครับ เพราะว่าในได C นะผมเอาไฟล์ multitrack เพลงไปใส่นะครับ มันมีความจุที่เยอะนะ เดี๋ยวผมจะคัดออกมาใส่ได E นะครับ ตัวนี้ก็จะได้ได C จะได้อ่ามีความมีข้อมูลน้อยลงหน่อยนะครับ จะได้มีเนื้อที่ในการเขียนข้อมูลสำรองข้อมูลนะครับ อ่าโอเค คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ คลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ท่านผู้ชมท่านใดที่มีความจำอ่าของคอมพิวเตอร์ที่มีความจุที่ใกล้เต็มแล้วก็ลองซื้อแบบ เอ็ม ดอท ทู มาดูนะครับ เป็นยี่ห้อ Hikvision นะครับ รุ่นเป็น อี สามพัน นะครับหนึ่งเทราไบต์นะครับอ่าอ่านอ่าน สามพันห้าร้อย เขียนอยู่ที่ สองพันห้าร้อย นะครับ ตัวนี้ก็เป็นอะแดปเตอร์แปลงนะครับ ของยี่ห้อ Ugreen นะครับ ก็ไปสั่งซื้อได้นะครับ ตามอ่า แอป Lazada นะครับ หรือ Shopee ก็ได้ครับ ลองไปค้นๆหาดูนะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะลองค้นๆหาดูสองอันนี้นะครับ เพื่อเป็นแนวทางให้กับท่านผู้ชมนะครับ หน้าฝนขับรถระมัดระวังกันด้วยนะครับ ขับรถเดินทางปลอดภัยทุกท่านครับ สวัสดีครับ